ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับวันนี้นะครับ ทางทีมงานนะครับมาที่ศาลปู่ขุนหาญมาเปิดกล้องที่หน้าศาลเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะมาขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญนะครับ ตรงนี้นะครับดินตรงนี้ก็ยังยังไม่ได้เทปูนว่าดินยังไม่แน่นดีนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับมีการเอาดินมาถมถมถมเพิ่มจากด้านนี้ออกไปอีกนะครับ โน่นนะครับไปถึง ไปถึงหันดอกไฟเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ามันไง
มันง่าย
ไง ฝุ่นตลบแล้วนะครับ นี่เป้าเขียด
เอา ไปขอไปยัง
เออเป้าเขียด
กินหน่อยเขียนไม่มีเขียนไม่นี่แล้ว
ได้ละเก็บไปได้ละ
เป้าเขียดว่าเพิ่นบ่หัวซ่าแล้วเอาสวัสดีครับพ่อทองแหล่
หัวข้าว
สวัสดีครับ
มาวิน
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับมาวิน Channel
ครับสวัสดีครับ
นึกว่าใครที่แท้ก็ใครนี่เอง
ครับ ก็ใครนี่
บ่ไก่ที่แท้
สวัสดีครับหนุ่มบาม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่า
ครับสวัสดีครับ
จะได้ยางให้ยกตีนเนี่ยเด้อ
เออสวัสดีครับป้าต่อย
เพราะว่า
สวัสดีครับไอ
มันง่ายง่องท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อันเพราะว่าเพิ่นมาเทดิน
คือ ฝุ่นตลบ
แม่นเพิ่นเอาดินมาลง
บงเด้อจะบงจะบงเด้อ
เมียนเพิ่นเรารถไถเพิ่นมาปรับ
คุณอ่ะเออเห็นไหม
โอ
ไหมนำ
เห็นไหมเห็นฝุ่นไห้มฝุ่นปะบงเด้อบงเด้อบงเด้อ
เพิ่นมาเทดิน
ฝุ่นอ่ะ
โอ้เออเออไง
อืม
เออมันง่ายง่องอ่ะ
อืม อืม
อืม
ไง
เอ้า
เออได้ยินเสียงนะครับ
เนี่ย เสียงอะไรด้านโน้น
ว่ารับเลยต้น
เขียนนี่เขียนแล้ว
อ่า
คุณหายจะซื้อแก่ส่งผู้ขานะครับเนาะ
เบาเขียดกับสลืมสลือนะครับ
เออ
ขามา
ผมว่าก้อนสีมานี่ผมเบิ่งเบาเขียดนี่ตอนขืนมันน้ำเฮาไหมเพราะ มืดไปสองเป็กกันนี่
นี่นะ
เออ
แม่นคือความนุ่มอามลาบ่ทัน
แม่นปะ
เว้นไปสองปีนี่ดิ เออวันดี
สวัสดีครับ
อืม
เพิ่น เอฟ ซี ทุกท่าน
โอ้โหพ่อ
เป็นหยังไปกินหยังมาทองคือจังเจ้าทองเจ้า
พ่อพ่อ เนี่ยมหาเสน่ห์
อืม
โอ้บนธรรมดาเสียงมันนี่ไหมเนี่ยนี่
อ่า
อืม
ขอให้สวัสดีเหมือนกันนะหนึ่งสองสาม
เอาเอาไหม
ต่อเลยครับ
อ๋อเอ้ยอ๋อคนละคนแล้ว
ว้ายดังคักๆเลย
อืมคนละคน
นะครับ
อ่ะสวัสดีครับป้าต่อยเอ่อเอ่อลุงบามคนเดิม
ต่อย เป็นเรื่องอ้ามเดิม
บริ Channel ด้วย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับ
ตั้งสองเจ้า
อืม
นะครับเนาะ
พ่อทองแหล่
อืม
นี่ล่ะเพิ่นก็คือจังซี่ล่ะครับ
อืม
อืม
พอต้องแลบ่ว่างก็บ่ได้มานำ
อืม
สามซองก็มาไทยพระเอกดังทั่วโลกสองคน
บ่แม่นหรอกท่านผู้ชม
เห็นบ่ครับ
ช่วงนี้พอต้องแลกกับถ่ายคลิปแน่บ่ได้ถ่ายคลิปแน่เด้อเพราะมันร้อนนะพ่อเนาะ
คนเรา ครับ มันฮ้อน
อากาศมันร้อน
อืม
อืม
เรื่องฮ้อน
ถ้าจะใครอยากเห็นพอต้องแลกกลับมาเบิ่งอยู่ในช่องไงได้เด้อครับผม
ครับครับครับ
ต้องมาวิ่งแค่ไหนอย่างพ่อเต้ยนี่ครับ
นุ่มอาม
อ่า
บอกว่าพอบ่ค่อยสำบายเป็นอาทิตย์บ่ทันจะว่าซื้อโดนซื้อนี่มาไว้พอ
อืม
อืม
แกใส่ถ้วยไหม
เออ
บอกว่าให้อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆพอใหญ่นี่คือเจ้าคือมึนแต่พ่อพอลูกอามไหมเจ้าคือบอกยากแต่พ่อ
เออ
อืม
คือบอกกินบ่นะแกใส่ถ้วยจะว่าเกี่ยวน้ำเพราะเราเรียกมักลูกอามซื้อมาให้
อืม
บอกพ่ออยู่ซื่อเด้บ่บอกกิน
อืม
ลูกอาม
โอ้เลยบ่กิน
อืม
อืออยู่ซื่อพ่อพอนะโอ้ตายเจ้าแปลมันเนี่ย
อืม อืม
เกี่ยวนางกว่ายังคือเก่า
คือเก่า
เออ
ลูกอามบอกว่า
เออ
คันสิกินก็บ่กล้ากิน
มัน
เพิ่นหมายจังซี่เพิ่นหมายความว่าให้พ่ออยู่ซื่อบ่ต้องไปถ่ายคลิปคันบ่สำบายให้อยู่เฮียนให้นอนพักผ่อน
โอ้ เราแรกบ่เข้าใจเนาะ
ไม่ครับผมคือชี้แจงว่าถ้าถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งผมต้องแลมาเบิ่งในช่องใหญ่ใดนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
พอต้องแลเพิ่น
อืม
บางทีเพิ่นฮ้อนไปแท้ก็คลิปต้องเว้นบ่ได้มันฮ้อน
นี่มันร้อนแต่ช่วง
ครับ
ซึ่งก่อนมันก็ตัดเอง
นี้อากาศร้อนครับ
นะครับผมเนาะ
ขนาดขนาดผมยังนมยังแน่นอยู่นี่ <laughs> บุย
คันเว้า
ยังก็เว้าเว้าใหม่กันน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นยังหนุ่มยังแน่นอยู่นี่
โอ้เว้าใหม่
เออ
ผม
ดู
มาวิ
ยังเป็นหวัด
ไป
Channel
เออหวัดห่อนเลยพอต้องเลย
เดี๋ยวไปหาปู่คุณหารดีกว่าพ่อ
หวัดลงคอ
ครับ
อาวิน
เออฮะ
เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญ
เฮ้ยเสียงหยัง
ไปนะครับ ฮะเสียงนกห้องมั้ง
เสียงนิด
หือ
นกเมียพญาเนตซื้อนกลูก
นั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อเออ
อามันนี่มีความหมายในเวลาเว้าเสียงเน็ตพอนะ
เออ
อ่ะไปเฮา
เออไป
ไปไปเขาไปสักการะกราบไหว้ปู่นะเดี๋ยว
ได้ยินเสียงเลยครับท่านผู้ชม
อืม
ผมได้ยินเสียง
ไปล่ะ
มามาพอต้องแลเบ้าเขียนมา
อันอุปกรณ์การไหวเอาไปหรอ
ฮะเอามาแล้ว
เอามาเอามาแล้วอืม
เอามาแล้วอยู่ไหนล่ะเอามาครบปะ
เอามามาแล้ว
ของอะไรของยังเอามาครบปะอะไร
นั่น
ผมผมไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับมาขอโชค
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ท่านผู้ชม
ถอยก่อนถอยก่อน
เอาเข้าไปที่ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อ้ำ
ถอยก่อนถอยก่อน
คอยไม่เห็นเนี่ยประตูเปิดดิ
พอต้องแลเจ้าเป็นผู้อาวุโสโคเจ้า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 น้ำหนาเลย
ผมมือ
ไป
คุณหาง
ที่ท่าน
โอ้ไป
ไปคุณจะทักทายดิทักทาย
โอ้ย
นี่ผมว่าถอยไม่มีหน้าถอย
เฮ้ยขี้เกียจ
ถอยเอาวิมึงมีอย่างบ่
โอ้ยก็มีแต่ประตูนี่แล้วอ่านประตูเล็ก
ไม่แต่ประตู
นี่สองหนึ่ง
เอาวิมึงเยอะวินมีอย่างบ่
บ่มีหยังอ่ะอืม
โอ้ยมีจริงจริงไปไหนเบิ่งใบใหม่นะเออ
อืม
เนี่ยพอต้องเลย
เอาอันนี้ดอกดอกไม้เฮ้ยเฮ้ยอ้ำอ้ำ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยอืมให้คิดว่า
เอาเดี๋ยวข่อยว่าแตนแตก
ให้คิดเพราะว่าฮะ
แตน
เป็นยัง
มันตัวใหญ่หลายตัวบินฟืนลง
อาต่อย ว่าให้มันเคลียร์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แฟนยังกว่าว่าไหมก็น่ะ
แตนแตกแม่
งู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 นั่นงูแน่น่ะ
เราเอา
โอ้ยงูงูอามงู
นั่น
ใส่
เอาเลย
นั่น
สระอูบ่
นั่นนั่น
นั่น
เอาสระอูอีหลีได้ไหม
ใครเลย
เอออยู่ทางนั้น
บ่เป็นงู
เนี่ย
ไอ้ตุ๊กแก คุณ
เอาเห็นหางไล่ๆไหม
เออหางตุ๊กแกคุณเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเห็นไหม
เออนั่น เห็นปะ
ไปไปไปไหนมา
พูดพูดไปแล้ว
มาเป็นตัว
โอ้
โอ้ยตุ๊กแกนึกว่างู
อุ้ยมาบอกเรื่องสระอูเขาแกเขาแก
บ่เห็นเออ
โตใจ
เฮ้ยเอาวิ่งเลย
เอ้า
แต่ตัวว่าแกนั่นตุ๊กแก
มันตุ๊กแกเราก็แก มันตุ๊กแกเขาแก
เอาบ่เห็นหางมันหมุนๆนึกว่ามันงู
เออนึกว่างูเสด็จโต
เอาไม่ไม่หัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ไม่เอา
เออ
ไม่ยัง
หัวใหม่มันหัก
โอ้ยหัวงาไม้อาม
โอ้ยนี่หัวมันหัวยังโผล่มาหน่อยไหม
งาไม้งาไม้
เออ สี่
โอ้โอ้ยสับสนวุ่นวายไปเลยนี่
อุ้ยเอา
บ่ต้องแกฟังแก่แน่นอนเป็นตุ๊กแก
เขาแก่สองตัว
ตุ๊กแกสองตัว
สองโต
สงสัยมันมาเซิงกัน
ฮะ
บ่แมน
อืม
บ่ทันปัจจัยมันยังว่าบ่เคลียร์อยู่
อะไร
แตนแตก
แตนแตกเด้อ
เออ
บ่แมนแตน
เอ้าแล้วมันมาแตกได้ไหมคอยฟังเป็น
เลขประทัดเก่า
เออ
ก็คือเด้
บ่แตน
เออ
แตนเสื้อมัน
โอ้
แมนอยู่
แตก
เออ
เออ
อันนี้เลขหางประทัดเขานะครับสามเจ็ดศูนย์กับสองหนึ่ง
ก็ครูคอยฟังว่ามันแตกมันเป็น
ขนลุก
อือโอ้ยนี่
บ่อยู่ด้านหลังน่ะเวลากิ่งไม้มันตกลงเหมือนที่แตนมันตกใจมัน
เออ
เออ
ตื่น
แมนอยู่
โอ้
แตนมันตกใจหรือมันตื่น
แตนแตกเด้อ
เออแตนแตก
เออ
เดี๋ยวบอกเป็นแตนอีกอย่างอื่น แต่ยิ่งอย่างหนึ่งอีก
แตนมันแตก
เออ เฮ้ยอาม แสดงว่าเพิ่น
อีกอย่างหนึ่งตายเลย
อันนี้ให้บ้านเพิ่นมาเตรียมไว้
บ่บ่ชาวชาวบ้านเพิ่นมาทำพิธี
ตาย ขนลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้อีกอย่าง
ปิดไฟสิ
อ๋อ
โอ้ยบอกเอาสิปิดประตูเข้ามาดีกว่า ปิดประตูเข้ามาไว้ดีกว่าอันตรายอาม
ไปรถ
ปิดใส่กรอนไว้เลย
บ่ต้อง ผู้ใดเขามาไปได้เขามา
นะ
วิ่งเหลือว่างเลย
นี่พอต้องเรีย
ครับ
ถ้าบ้านเพิ่นมาเฮ็ด
ท่านผู้ชม วันนี้ผมผมเอารถไอ้นะครับลืมส่องทะเบียนให้ท่านผู้ชมดู
โอ้คนไม่เห็น นี่นี่เขาเลยเนี่ย
รถทำสีเสร็จแล้วนะครับเป็นทะเบียนห้าหนึ่ง
เขาเลยเนี่ย
อันนี้แหมที่เพิ่นมาดอกสะแดงมาห้อยนี่เป็นบุญผะเหวดบ้านเพิ่น
ห้าสามนะครับ ห้าหนึ่งห้าสาม นะครับ
เดินทางที่เราคนเอาดินมาลงไว้อย่าง
ทางประธานประยุทธ์เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวถามเบิ้งเพิ่น
อ้าว โมเนี่ยเด้
ฮะ
รถมากครั้งแรกขันมานี่ครั้งแรกนี่เลขมักจะเข้าได้ทะเบียนรถ
เอารถหยัง
เรียนมาวิ่งต้น
อ๋อ
แม่น
พูด
ทะเบียน
เฮ้ยโอ้ย
นะครับนี่
โอ้ย
สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ลูกหลานมาขอโชค
โอ้
รถรถมาวิน
ขอลาภไปเด้อปู่โคนเด้อ
เออ
ครับท่านผู้ชม
เอาละเอาละ
ห้า
ดีกว่าไปเลย
ห้าหนึ่งห้าสามนะครับรถทะเบียนมาวิน
แม่น เออ อามจำได้บ่ที่ที่ปะต่อยเราขี่รถขั้นเวียบขั้นนั้นมา
แม่นแม่นแม่นเขาออกอีหลี
เออ
สองเก้าเจ็ดเลขออกเจ็ดเก้ามันบ่เจ็ดเก้าคือเก้าเจ็ดตอนนั้น
แม่นแม่น เดี๋ยวออกเก้า
เออ
เก้าหรือเก้า
นะครับ
นี่ครับทำสีเสร็จแล้วก็มาหาปู่ขุนหาญครั้งแรกเลยนะครับท่านผู้ชม
เก้าสี่นะ
ผมไม่รู้ว่ามาวินตอนไปทำรถนี่ไปทำที่ร้านไหนรถรถก็สวยๆอยู่นะ
เออ
อืมรถรถสวยอยู่ ทำสีเสร็จแล้วอ่ะ มันสวยนิดนึง
โอ้นุ่มอามมันแต่งไงครับท่านผู้ชม งามย้อนฝีมือนุ่มอาม
ไป นะครับ เรามาขอกันนะครับท่านผู้ชมนะ
เพิ่มกับตรงมือ
ศาลเจ้าพ่อปู่ขุน
เอา เดี๋ยวผมปิดประตูไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ปิดประตูไว้ไว้ก่อน
บริเวณหนอง
ตรงนี้อาจจะเป็นนะครับ เป็นงานบุญพระเวทเพิ่นเนาะมีหอยมีมีดอกสำแดงเนาะเจ๊ต้อย
แม่นค่ะ
นี่นะครับ นี่คือชาวบ้านนำมาแขวนมาประดับให้กับศาลปู่ขุนหาญนะครับ
ไหน
นี่คือดอกสะแบงนะครับ
เป็นยังไง
เพราะว่าหน้านี้จะมีดอกสะแบง
หกสองเจ็ด
สวยงามมากครับ
มีพวกมาจากไหนเดี๋ยว นะครับนะ
ไปนะครับ
เดี๋ยวมากราบพระไหว้นะครับผมขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ
แมนอ่ะ
งวดงวดนี้ของวันที่หนึ่งเมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะได้มากราบมาไหว้ขอกันนะเอาวินะ
ครับผม ครับผม
ไปท่านผู้ชมโอเคครับ
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีเอฟ
ต้องแหลก
ทั้ง
ซีทั้ง
คนเดิม
สาม
สาม
รายงาน
ช่อง
ช่องเลยครับ
ตัวทุกช่อง
นะคะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
สวัสดีที่ช่องหนึ่งวันคนเดิมมาวิน Channel
วันนี้ท่านผู้ชมคือเรามาหาที่ปลูกขุนหาญนะครับ
เราจะมีเสียง
อ่าพอดีนี่ โอ้ มาถึงกับเปิดตอนเราไปนอนตอนนี้เห็นเห็นเลยขณะที่วันล่มยิ่ง ล่มมัน นะครับท่านผู้ชม
นี่แหละปู่ขุนหาญของแท้
เมื่อหันผู้ใดว่าเห็นงูกว่า มันบ่แม่นงู
มาวินเห็นกวางงู
ที่แท้เป็น
มันเป็นไอ้เป็นตุ๊กแกตุ๊กแกสองตัว
ตุ๊กแก อ่า
บ่ไม่เห็นหางมันเกี่ยวลงมาดูว่ามันงูตัวลายๆเออมันมี
อืม
นะครับ
เบิ่งทักไหนเนาะ
สองตัว
เออพอเห็นแล้วก็แกก้อน
ขอโทษนะครับแต่มาได้ท่านผู้ชมเก็บหัวเข้า
พอเห็นแล้วตุ๊กแก
เห็นแต่กับแกะ
สองกู
ไม่ว่ากันเห็นตุ๊กแกนี่ฟัง
ฟัง
ใครเรียกที่ไปก็ดี
หืม
ตุ๊กแกนั่น
กับแกลาบลิ้น
เออผมต้องถามลูกอามผม
เพราะว่า เพราะว่ามือนี้ท่านผู้ชมเอารถมาวิ่งเพิ่นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นถมดินเนาะ
แม่นถมดินไง
ถมดินเกลี่ยดินเพิ่มแปลว่าขยายออกนะครับท่านผู้ชมอืม ก็เดี๋ยวทำมือเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดมาถวยบ่เดี๋ยวมาไทยเบิ่งเบิ่งนะ
อ่ะเปิดห้องเลย เปิดเลยเอาถูก
อืมเพราะว่าเดือนหก
เดือนเดือนอะไรก่อน
เดือนหก
บุญบั้งไฟเดือนหกนะ
ปล่อยบั้งไฟ แม่น
ค่อยสิฮอดไป
งานประจำปี
อันนี้เรื่องยังนี่
เดือนนี้เดือนสี่บ่
เดือนสี่
เดือนสี่สิเข้าเดือนห้า
เขานั่งอยู่นี่ไม่เดือนอย่าง
เดือนหงาย
เจ้ากระไร
เดือนเดือนมีนาแต่ว่ามันอยู่ อยู่ระหว่างช่วงที่เป็นเป็นเดือนอาวุธพระเวทไหมเดือน
เดือนสี่เดือนสามเดือนสี่
เออเดือนสี่
เดือนสาม
แสดงว่าเขามาขอนี่เป็นหมวดของมากเสียเป็น หมวดของมากเสีย
เดือนเมษาวันที่หนึ่ง
โอ้
วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เมษากับเขาเดือนห้าเนาะ
ที่ มาขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญวันนี้
เดือนห้าหน้าแล้ง
แล้วก็นะครับ เอ้าทูบวันไหนนี่ ทูบพอทั้งแรกวันเดี๋ยวเก็บไว้ ได้แล้ว
เอาเก็บไว้
ที่นี่รู้สึกว่ามีมีดอกอันนั้นไหมดอก
แสดง
ดอกสะแบงเพิ่นลอยเป็นเอ่อคือจังเป็นงานบุญพระเวท
ผมเรียนหลังหูผมดอกมือ
แม่นไอ้
แต่ว่ามามาถึงเป็นหูปเป็นหูปแบบ เหมือนอารมณ์คือจัง แบบ
อุ้ยอุ้ย
รับ
มันเป็นเหมือนเหมือนอารมณ์ที่จังแบบพอเที่ยวมาขอเลขเป็นหาสามแปดนะ
ห้าสามเป็นเลขดัง
เป็นเลขดังต้นตำรับที่เกียร์พูมันเป็นอารมณ์คือจังคือจังมีความรู้สึกว่า มาทางเนี่ยคือจังเขาเพิ่งมาเจอกับปูครั้งแรก
อารมณ์นั้น
เป็นอารมณ์นั้นอยู่อันนี้คนมีความรู้สึกยังไงนะครับผมชมมีความรู้สึกว่าคือจังคอยพึ่งหูจากจากผู้คุณหารที่แรกเนี่ย
รู้สึกว่ามันออกหาสามแปด
ช่วงนั้นแม่นเลขถูกแก้วห้าสามแปด
อืม
ตรงๆเลยสามตัว
ตรงเลย
ครั้งแรกเนี่ย
แม่น
สามตัว
เรียบร้อยอ่ะนะครับท่านผู้ชมมากราบไหว้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับอ่าผู้คุณหาในท่านผู้ชมเด้อมากราบไหว้เดินกันนะครับขอโชคขอลาภไปด้วยกันเมื่อนี้นี่มากันหากว่ามีปัดต่อยมีนุ่มอามีมาวินพอต้องแลเบ้าเขียดเป็นมานำนะครับก็เลยมาขอโชคขอลาภกันกับอ่าผู้คุณหารเพราะว่าเมื่อนี้ข่อยมานี่ข่อยมีความรู้สึกว่ามาหาปู่ครั้งแรกไงหรือว่ามาใครๆก็ว่ามาเจอสารใหม่ไหมมีความรู้สึกนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดิช่วงนั้นที่เขาพอปูทำไม่แม่นปะเลขกับเขาสามตัวตรงเลยช่วงนั้นนะแต่ว่าอดีตอารมณ์แบบนั้นนะ
อืมเป็นอารมณ์เก่าๆอารมณ์เดิมๆกลับขึ้นมาว่า
เก่า กลับขึ้นมา
ห้าสามแปดนั่งดีเนาะ
บ่แน่เด้คำว่าหาสามแปดที่ผมบอกออกไปเนี่ยงวดนี้บ่แน่นะครับเลขตัวนี้บ่ได้ออกโดยได้อาวิน
อืม
ถูกต้อง
ห้าสามแปดถือว่าถ้ามันออกห้าแปดสามแปดหรือว่าออกห้าสามเนี่ย
ห้าสามแปด
ถือว่าตรงกับเลขรุ่นมาวินนะ
ทะเบียนรถของเรามันหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าสามอ่านะครับท่านผู้ชมมามากราบไหว้บอกกล่าวปู่ขุนหารไปพร้อมๆกันนะครับผมนะอ่ะอาวิน
หาสาม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานปู่ขุนหารเทิงบริวารของปู่วันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel อนุบาลคนเดิมพอทองแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ้าวเขียดก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาคารวะปู่ขุนหารเพื่อมาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ปู่ขุนหาญผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ผู้มีความเมตตาต่อคนในชุมชนและ มนุษย์โลกทุก ผู้ทุกคนที่ให้ความ ศรัทธาในตัวปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภในการเสี่ยงทายอ่าเขย่าเซียมซี่พร้อมด้วยจุดเลขธูปขอให้ปู่ขุนหาญ จิ้งจกครับ
นี่แหละ
ขอให้ปู่ขุนหาญโปรดเมตตาสงสาร ให้ลูกให้หลานได้ได้โชคได้ลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ได้สามโตตรงๆปังๆดังๆทั่วโลกให้ เอฟ ซี เพิ่นหลุดพ้นหนี้สินสุผู้สุคนด้วยเถินสาธุสาธุ
สา มาไสนี่
นี่นะเรื่องปัญหา
มาไสนี่ตะกี้อยู่ไสเก้าอี้ โอ้ย
ตะกี้มีใจบนเลย
ตะกี้อยู่ไส
บนเนี่ย
โอ้โหพอเท่าไหร่
มามาปักถูกเร็ว
สาธุ
เจ็บ
มีเงินพาไปอีก
เอาพี่ เขียนแล้วมั้ย
ก็มีเกี่ยวประจำ
ก็สำหรับบุหรี่นะครับที่คุณคุณแม่คุณแม่สวัยนะครับ
ยายสวัย
เออคุณแม่
คุณอยู่ไสครับคุณแม่สวัย
อยู่ที่ อ่าวัดด่านสำโรงแถว
สมุทร
วัดด่าน
สมุทรปราการเนาะ
ซอยวัดด่าน
วัดด่าน
ซอยวัดด่านสำโรงขอขอบคุณ
ครับ
ครับเนาะ
ที่เพิ่นได้
ขอบคุณท่าน
เออได้ฝากบุหรี่มาให้
มาหอดมา
เพื่อ
ครับ
จุดถวายตามศาลปู่ตาต่างๆวันนี้ก็ได้มาจุดให้ผู้คุณหารนะครับ
ครับครับ
มันลักษณะคนนุ่ม คนนุ่ม
บ่บางหันบ่หันเฮาก็ ย่างเลาะเช็คเบิ่งเบิดได้อ่านบ่มีคน
เพราะมันเพราะมันเพราะจริงๆผมผมก็ถือว่าลักษณะคนนุ่ม
เออ แม่น
ลักษณะคนนุ่ม ใครเรื่องนี้ไหม
มันมีคนมาแกล้งเฮาบ่นี่
คือสิ่งที่เขามองบ่เห็นตัวนี่ มันคิดไปได้ต่างๆนานา
เออ เอาไปเลย
เต็มที่เลยเอาเอาเขย่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีอย่างนี่
บ่มันมีส่วนบกส่วนอะไรเนี่ยเนาะ
บอกว่าง่ายไหม
น่าบอกว่า
ไม่มัน
แหงหักใส่หลังคาบ่
เอาอย่าเต็มที่เร็วเข้าขอ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ลูกหลานขอโชคขอลาภขอ พะเยาเสี่ยมซี่เสี่ยมท้ายขอให้ปู่หยิบออกมาสามโตตรงๆของงวด วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ยหยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสาธุ อ่ะ
หมายแรกของปู่สิงห์ปู่ขุนหารผู้ศักดิ์สิทธิ์เอา
หมายแรกครับ
มามากันนะ
หมายแรกครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับหมายแรกครับผมเตรียมตีได้มาหมายเลขเก้าครับ
โว้
หมายเลขเก้า
เก้าครับเก้านะ
นี่ละเก้านี่ละปู่ขุนหารนำนามาเลยเอาปู่จัดหนักแล้วครับ
สาธุ ฮะ เซียมซี่หาย
เดี๋ยว
เอ้า
โอ้เจ้าก็ได้
โอ้
ลูกอำเอาคนเอาไปเคลื่อนไปสับเหมือน
ย มาเด้อฝนเอ้ยพอก็ตกใจเบิดบ่หัน
ก็นั่นแหละ ผู้เบื้องหน้าเบื้องหลังมาวิ่ง
เออ
Channel เอาไปยังตัว
เออ
เออ
อืมผู้เบื้องนอก
โอ้โห
เขย่าดีว่ะ คือบ่ดังว่าติ
นั่นละ
หมายที่สองของเลขสามตัว
หมายที่สองนะครับ
เลขท้ายเราที่หนึ่งเอ้า
ครั้งที่สองนะครับได้มาหมายเลขสามครับ
ว่ามา
หมายเลขสาม
หมายเลขสามนะ
เก้าสาม
เก้าสาม
เขาบอกเรียงสามอยู่
สาม
หกสาม
เรียงบอกหันเขาบอกเรียงแปดสามอยู่เนาะ
อ่า
สามแปดสิไหม
นะครับ
เก้าสามจะบอกได้ว่าอีก
ใกล้กัน ใกล้กัน
หูแล้วว่าเจ้าจีบออกไป
บอสแต่ทับให้
เขาเขาสับตัวคือจัง
ไม่ไปซับอย่าไปซับหมุนเลยเด้อ
กีด
แรกๆนะเขย่าเลยล่ะนี่
อืม
เริ่ม
เออสับเห็นว่าเขากีดเนี่ยเออพอนุบาลบ่มั่นใจนะ
เออ อืม
เฮ้ย เบิ่งประตูเด้อ คนต้องแลเห็นก็ตาด้วยเด่น
ร่มหรือเปล่าร่มหรือเปล่า
บ่ได้ยิน
ร่ม
เฮ้ยประตูก็เปิดเองเลยผมต้องแล
ปูปูคุณหาร
เดี๋ยวจะเอาอีก
ว่าหันปิดใส่กอดไว้เลยเด้
ปูคุณหาร แสดงว่าเขาเราเรียง เรียงเก่าๆ
เออ
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะเอออยู่ในบ้านบ้านนั้น
อ่ะ หมายที่สามครับ
ได้สวน หมายที่สามไม้ตัดสิน
หมายที่สามครับ
เก้าสาม
งานนี่
เก้าสาม
ฮะ
เฮ้ย
ห้า
เก้าสามห้า
เอาแล้วอาทิตย์แทบเสีย
เก้าสาม
เฮ้ยเออ
ผลแตก
เป๊ะเชะ
ฟังแท้
โอ้
ฮะ
นี่อย่าง
ฮะเจ้า
ข่อยคือจับเจ้า
เจ้ามาหลอดจับมือข่อย
เนี่ยกันจะไปเก้า
ฮะ
จับ
โม
เขาจับ
ตื่นเนาะ
แมนเดี๋ยว ลูกมีพ่อมีแม่แหมที่มีจอมเจ้า
เฮ้ย
คันเว้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอา
อาม
เมื่อไหร่เด่นเดี๋ยวเขาต้องเรียนกันเดือดเกินเสีย
เอาวิ่งตอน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 เขาเขามาไหมเขาเดี๋ยวสำรวจเอาวิ่งอย่างเอาวิ่งเอาวิ่งอย่างเลยตอนท้ายคลิป
สำรวจบ้างแล้วบ่มีคน
พอพอผมเอาตรงนี้ท่านผู้ชม ที่ข่อยก้อนที่ท้ายคลิปข่อย เฮ้ย
ตอน เอา
เก้าอี้แดง
เข้ามานี่นี่ปิดประตูใส่กรอนไว้ละอาม เฮ้ย เฮ้ย
ท่านผู้ชม
เร็วเขาจะถึงที่
เก้าอี้วิ่ง
เดี๋ยวนะเอาเอากล้องให้ดูเลย
เฮ้ย
มาจาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พาไปเบิ่งเลย ไม่เห็นอย่าง
เลยนะ นี่ครับ เอาวิ่ง เราก็เป็นคนมาแก่หรอ
มีหยังบ่ มีหยังบ่
ฮะ
เราก็เป็นคนมาแก่ ดีได้ดีได้เอาวิ่ง เอาวิ่ง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า
เดี๋ยวพอเอากล้อง
มันเนี่ย เพราะว่าซ่อมมันแล้วเอาวิ่ง
ส่องดู
อีกดีท่านผู้ชมซ่อมมันแล้ว
ให้เบิ่งกัน
เพราะว่าข้อเสียท้าย
เก้าอี้
มันเลย
นี่เก้าอี้ตะกี้อยู่พีนว่าอาม
จะยืนนี่ เอาซ่อมมันแล้ว
อ่า
นั่น เอาต่อย
เดี๋ยวนี้ธรรมชาติ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันธรรมดา เฮ้ยไหนไหน
ฮะฮะ
เขา
เอา
เอา
เออ
เฮ้ย
ขาวๆนั่น
นี่อาม
เอาวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเขาเพราะคุณ
โอ้โหอยู่หลังศาล
คุณ
ตาดีแท้
ฮะ เอา เอา
เฮ้ย
เอาเอาประตูขึ้นเปิดอีกดิ
มีหยังขาวๆอยู่ทางนั้น
นะ
โอ้โห
ทั้งสี่ประตูทั้งสี่นี่เห็นไหม เอาวิ่งยังเขาเพื่อวิ่งเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยบกล้าเข้าไปอาม
มีหยังอ่ะ
เบิ่งละ
โอ้
ระวัง
เรือได้ไหม
เอา
เรือนี่กระสอบนี่ ตกใจเหมือน
ผู้ใดผู้ใดมาผ่านไว้
เออ
โอ้ย
ตกใจเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้
เดี๋ยว
ขาวๆ
มีคนมาแกล้งบ่ได้อาม
นี่ก็ปัญหา
ไม่ไม่รู้เขา มาเสียบใส่ไม้ไว้ให้ยังนี่ โอ้ โอ้ยตกใจหมดครับ ทีนี้ก็ไม่มีครับไม่ไม่มีอะไร ไป โอ้ย
ได้ทางหมายเลข
อ้าวเขาต้องเบิ่งเลี้ยงถูกไหม
เดี๋ยว
เอาเมียเอา
ปิดประตูไว้ก่อน
ใช่
ปิดใส่กรอนไว้
เอาไปเบิ่ง ไปก่อนเลย
ใส่กรอนไว้แล้วครับ
เดี๋ยวเบิ่งเด็กหางประทัด
เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าครับ แต่ว่าเก้าให้ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูว่ามันเป็นศูนย์หรือเปล่ามันเป็นเหมือนกันใช่เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวไปดูเลขทูปนะท่านผู้ชม
แล้วคุณนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีเฮงๆด้วยครับผมตรงนี้ ปิดกล่องกลับคนเอาไปไว้หรอวะ
เรื่องก็
โอ้ยเหี้ยถอย
เอ้า ใส่ใส่ถูกของเขาตัวไหนนี่
เฮ้ย เฮ้ยขาถอย
ตัวตัวหมุนนี่บ่
ซ้ายมือครับ
ใส่มือ
ครับ ขวามือของเก่าครับซ้ายมือของใหม่
เจ็ดเจ็ดเอาไม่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 
เป็น เจ็ดศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอาวิน เหมือนกันไปเจ็ดร้อยกับพี่เด้
ฮะเออ
เป็นร้อยเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่กับพี่เด้
ตัวเลขเก้าคล้ายๆเลขศูนย์
นี่
นะครับท่านผู้ชม
คนลุกได้ดีเลย
เพราะว่าหางเลขเก้าเหรียญน้อยซะเหลือเกินคล้ายๆคล้ายเลขศูนย์ เป็นเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์หก
เอาเลยเดี๋ยวเขา
หนึ่งศูนย์
ทำเวลาเลย
เก้าหนึ่งศูนย์หกก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์
เลขถูกนำกันนะคะเนาะ
อ่ะ
อย่างบ่ค่ะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมโชคดีปังๆรวยๆนะครับ
ว่าแม่ ตรงนี้
เป็น
แล้วก็มีเลขธูปนะครับที่มี
อารมณ์แบบ
ห้า
ออกทำไมแต่อันนี้
มี คนมาขอก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นลักษณะที่จะเป็นสีกันตาเลย
เป็นเลขหกสองเจ็ดนะครับหกสองเจ็ด
แต่ว่า อันนี้ที่เป็นลักษณะคนนอนจะเบิ่งแล้วมีคน
หกกับเก้าตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนะครับ
เปิดสำรวจแล้วว่าใช้อีก นะครับผมนะไปดูชมพอเบิ่งดีว่ามียังว่าเบิ่ง
ตามนั้นนะครับ
โอ้ยเนี่ย
อะไรไม่ได้
นี่พอสงสัยอยู่
มาขอเชิญ
เอาดีนี่เอาดีนี่พอ
ความโชคหวังโชคลาภ
เอา
นำเด้อ
ไปดูชมครับเอาแค่นี้ครับ
ขอเป็น
เห็นตัวเกียว
ผมผมได้ที่นะครับ
สองตัวเกียวให้แต่ไม่รู้เห็นท่านผู้ชมเห็นตัวเลขหรือเปล่าครับ
เออสวัสดีครับ
ผมส่องให้ดูนะครับทั้งทั้งสั่นด้วย
ถูก เอาเลขถูกเพื่อนหันจังซี่ เห็นบ่นี่
ส่องให้ดูที่ถ้วยเกียวนะครับท่านผู้ชมเห็นตัวเลขไหมถ้าตีเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เม้นเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมสั่นมากนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์บ่ มันบางวิ่งที่เป็นสี่
เออเป็นเจ็ดไอ้
เจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ได้หรือเจ็ดศูนย์เก้าก็ได้
เจ็ดศูนย์ศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์เก้าหรือว่าหนึ่งศูนย์เก้านะคะเนาะ เจ็ดกับหนึ่งเป็นพี่น้องกัน สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ
ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่ขุนหาญไปแล้วนะครับ โอ้ย เก็บเก้าอี้ โอ้ยเก้าอี้ยังได้จังแลนออกมาคล้ายๆกับสิมีคนมานั่งอยากนั่งเบิ้งเหมือนผม ครับ ไปนะครับท่านผู้ชมก็กราบลาปู่ขุนหาญแล้วก็ลา เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไปเลยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนหรือป้าต่อย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ